สวัสดีครับ ผมนุทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์โคราชนะครับ วันนี้นะครับผมมีล้อสวยๆงามๆนะครับ มาฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยวมารอชมกันเลยนะครับ ว่าเป็นล้อลายอะไรนะครับ แล้วก็ขอบเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเรามาดูลายแรกเลยนะครับ ลายแรกนะครับเป็น Cosmic นะครับ Inner Line เอส สี่ นะครับ สเปคขอบ สิบห้า นะครับ กว้าง หก นิ้วครึ่ง Offset บวก สามสิบสี่ รูร้อยนะครับ ใส่รถเก๋ง Eco Car และ City Car นะครับ อ่าเป็นสีดำนะครับ ข้างก้านไทเทนะครับ เป็นสี custom สีพิเศษนะครับ นี่เลย สไตล์ เจ็ด ก้านนะครับ ใส่รถเก๋ง อ่า Mirage Attrage นะครับ Swift Ciaz Mazda สองนะครับ Honda Jazz City Yaris Vios ได้หมดเลยนะครับ นี่สี่รูร้อยนะครับ นี่ สไตล์ เจ็ด ก้านนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับสติกเกอร์นะครับ เอส สี่ Inner Line เอส สี่ นะครับสวยๆนะครับ ตรงก้าน ล้อแท้รับประกันโครงสร้าง หก ปีนะครับ รับประกันสี หก เดือนนะครับ นี่คือลายแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลายที่ สอง เลยนะครับ นี่เลย Inner Line เอส วัน นะครับ ขอบ สิบห้า กว้าง เจ็ด นิ้ว Offset บวก สามสิบ นะครับ สี่รูร้อยนะครับ ใส่รถอะไรนะครับ ก็คือใส่รถ Jazz City Yaris Vios นะครับ Mazda สอง Ciaz นะครับ Swift นะครับ Note Almera March ได้หมดเลยนะครับสี่รูร้อยนะครับ นี่สวยมาก ตัวนี้ก็เป็นสีข้างก้านไทเทเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นสไตล์ หก ก้านนะครับ แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับว่าชอบแบบไหนนะครับ นี่มี สองลายให้เลือกนะครับ ปกติหน้าร้านนะครับ ขายวงละ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับสำหรับลูกค้าออนไลน์ที่ดูไลฟ์ ตัวนี้อยู่นะครับ ผมดูวิดีโอนี้อยู่นะครับ พิเศษเหลือวงละ สามพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ราคาถูกมากแล้วก็ได้ล้อแท้ไปใช้นะครับผม นี่ สนใจติดต่อที่เพจทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์โคราชได้เลยนะครับ แล้วจะมีแอดมินรอตอบนะครับ ให้คำแนะนำอยู่นะครับผม สนใจก็รีบติดต่อได้เลยนะครับผมสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ